โอ้โหเจาะลึกทั่วไทย รับสายไม่หวาดไม่ไหว
ใช่ค่ะ
เที่ยวคนละครึ่งวุ่นเหลือเกิน
โครงการเที่ยวไทยคนละครึ่งของรัฐบาลเนี่ย
วุ่นเหลือเกิน
ค่ะ
จะแก้กันอย่างไร จะเลิกวุ่นตอนกี่โมง
อ่ะไปถามกันที่
เราจะไปกันที่
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะคะท่านรัฐมนตรีสรวงศ์เทียนทองสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณสรวงศ์ฮะ
ครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีพี่มรัตน์พี่ดนัยครับสรวงศ์ครับพี่
ค่ะ
ครับคุณสรวงศ์มีปัญหาทั้งในซีกของประชาชนที่เข้าลงทะเบียนขอรับสิทธิ์
เที่ยวไทยคนละครึ่ง
<laughs> ซีกของผู้ประกอบการก็มีปัญหาในการเข้าร่วมโครงการจะแก้อย่างไรครับ
ครับ
ค่ะจะแก้เสร็จกี่โมงมีคนฝากถามค่ะ
ครับ <laughs> คือตอนนี้นะครับตอนนี้กำลัง ต้องเรียนอย่างนี้ครับ
ค่ะ
มันมีปัญหามาตั้งแต่วันแรกเลยเนาะ
ใช่
นะ
ครับ
แล้ว
ครับเพราะว่าจริงๆแล้ว
ใช่
ทั้งหมดทั้งปวงครับพี่ครับ
ครับ
ผมเนี่ย ได้รับการร้องเรียนจากพี่น้องประชาชน เยอะพอสมควรเลยนะครับในเรื่องของการเข้าลงทะเบียน
ครับ ครับ
ค่ะ
คราวนี้สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับมันเกิดขึ้นมาจากว่า อย่างแรกเลยคือที่ทำมาทั้ง5เฟสเนี่ยททท.เนี่ยไม่มีฐานข้อมูล ของนักท่องเที่ยวหรือว่า ฐานข้อมูลของลูกค้าอยู่ในมือเลยนะครับเพราะว่าทั้งหมดเนี่ยมันเคยใช้แอปเป๋าตังซึ่งดูแลโดยกรุงไทย
ครับ
ค่ะ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแอปพลิเคชันใหม่เนี่ยนี่คือเหตุผลที่ทำไมททท.ถึงทำแอปพลิเคชันใหม่ขึ้นมาเพราะต้องการจะมีข้อมูลฐานข้อมูลของนักท่องเที่ยว
อ๋อ
คนไทยอยู่ในมือเพื่อ
ครับ
ค่ะ
จะทำในโครงการต่อๆไปในข้างหน้านะครับ
ครับ อืม อืม
คราวนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือ เรามีการ ลงทะเบียนผ่าน ไทย ID
ครับ
นะครับซึ่งอยู่กับกระทรวงมหาดไทย
ครับ
ซึ่งไทย ID เนี่ยณวันนั้นเนี่ย ล่มตั้งแต่ 7 โมง
ครับ
นะครับ ก็มีปัญหาในเรื่องของการเข้าถึง ก็เลยแก้ปัญหาโดยการทำบายพาส
ครับ
ก็คือไม่ต้องผ่านไทย ID เข้าลงทะเบียนกับทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยได้เลยนะครับ
ครับ
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเวลา คนจะจองโรงแรมหรืออะไรต่างๆเนี่ยเดี๋ยวต้องมีการไปลงทะเบียน ผ่าน การยืนยันตัวตน
ไปยืนยันตัวตนที่โรงแรมเลยมาเถอะ
นะ ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับท่านครับ พี่นายครับ
ครับ
มันต้องมีสองทางครับ
ครับ
คือณตอนนี้นะครับมีคนที่เอาว่าณตอนนี้นะมีคนที่เข้าถึงระบบแล้ว
อืม
จองสิทธิ์แล้วเนี่ย
อ๋อยืนยันในระบบผ่าน
ประมาณ ยืนยันในระบบผ่านเนี่ย
ผ่านแล้วเนี่ย
ประมาณ 1,400,000 กว่าคน
1.4 ล้านเหรอคะ
ครับตอนนี้นะครับ 1.4 ล้าน นะครับแต่ว่ามีคนที่ใช้สิทธิ์หรือว่าทำการจองสำเร็จแล้วเนี่ยประมาณ 20,000 กว่า
อ๋อ 20,000 กว่าที่จองผ่าน
ใช่ครับ
อืมอืม
งวดนี้มันจะไม่เหมือนกับงวดของ สมัยท่านประยุทธ์นะครับ
ครับ
งวดนี้จะเป็นการลงทะเบียนก็คือการลงทะเบียนเพื่อจะขอใช้สิทธิ์นะครับแต่สิทธิ์จะถูกใช้
ครับ
แล้วก็จะหมดไปไอ้500,000สิทธิ์เนี่ย
ครับ
ต่อเมื่อมีการจองและจ่ายเงินครับ
ครับ
อ๋อจ่ายเงินก่อนได้ก่อนอืม
เพราะฉะนั้น ถูกต้องครับเพราะฉะนั้นผมอาจจะเป็นคนลงทะเบียนคนที่600,000ก็ได้
อืม ค่ะ
ครับ
แต่ว่าผมลงทะเบียนเสร็จปุ๊บสิทธิ์ยังเหลือผมจองไปจ่ายเงินโรงแรมอันนั้นถึงจะไปตัดจาก500,000สิทธิ์ครับ
ค่ะ
โอเค
อ๋อ
เข้าใจ ละเข้าใจ
first come first serve ไปอืม
เข้าใจละอืม
แต่ว่าทั้งหมดทั้งปวงครับตอนนี้ ระบบเนี่ยคือค่อนข้างที่จะ เอายอมรับเลยว่าค่อนข้างที่จะสับสนสำหรับทั้งผู้ประกอบการและ คนเที่ยวนะคร
ประชาชน ครับ
ใช่ค่ะผู้ใช้สิทธิ์
ับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้กำลัง มีการอาจ จะนะครับ
ครับ
อาจจะ
อาจจะหยุดอาจจะปิดขอปิดเว็บ
ปิดแก้ไขใช่ไหมคะอืม
สักประมาณ ปิดเพื่อแก้ไขครับ
ค่ะ
แล้วก็อาจจะดึงในเรื่องของ ตัว แอปทางรัฐเข้ามาใช้ เพราะว่าแอปทางรัฐเนี่ยมันมีการยืนยันตัวตนอยู่แล้ว
อ๋อแอปทางรัฐ
อ๋อ
อ๋อมันจะเร็วขึ้นใช่ไหมคะอืม
นะครับ ถูกต้องครับมันจะเร็วขึ้นแล้วมันก็จะสะดวกขึ้นครับผม
มันจะลดขั้นตอนตรงนั้นอืม ค่ะ จะปิดกี่วันวันไหนคะ
คิดว่าน่าจะปิดวันนี้ครับเดี๋ยวผมจะให้ทางททท.ทำสื่อแล้วก็ประกาศกับพี่น้องประชาชนแต่ว่า
ค่ะ
จะไม่ให้กระทบกับคนที่ลงทะเบียนเสร็จแล้วนะครับ
ค่ะ
ครับ
อืม
สามารถ ลงจองอะไรต่างๆเนี่ยนะครับแล้วก็ขออย่างหนึ่งว่า ผมเองเนี่ยพยายามอย่างยิ่งที่จะทำให้ทุกอย่างมันโปร่งใสนะครับ
ครับ
ต้องยอมรับว่าที่ผ่านมาเนี่ยตอนนี้ททท.เนี่ยมีคดีความในเรื่องของไอ้คนละครึ่งเนี่ยอยู่ประมาณ1,000 กว่าคดี
อืม
ไอ้ที่โกงโกงเนี่ยเหรอ
ใช่ครับที่มีการสวมสิทธิ์อะไรที่ผ่านมาครับ
อ๋อในอดีตใน
อ๋ออดีต
1,000 กว่าคดี
อดีต
โครงการก่อนหน้ายังมีเคลียร์คดี
ในอดีต
โครงการก่อนหน้า
ไม่จบ
อืม
ยังเคลียร์คดีไม่จบ
เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
งวดนี้มันถึงซับซ้อนนิดนึง
อ๋อ
เนื่องจากทุกคนก็ต้องการที่จะป้องกันตัวเอง
อืม
ค่ะ
ไม่ให้เกิดนะครับ
ไม่ถูกสวมสิทธิ์
อืมอ๋อ
เพราะ ผมในฐานะเจ้ากระทรวงขอถือโอกาสรายการพี่ดนัยพี่อมรรัตน์เลย
ครับ
ค่ะ
ว่ากราบขอโทษพี่น้องประชาชนด้วย
ครับ
ได้ค่ะ
นะครับ
ครับ
จะพยายามแก้กลับมาให้เร็วที่สุดเลยครับท่านครับ
อืม
โอเค
จะปิดสักกี่วันยังบอกไม่ได้ใช่ไหมคะแต่จะเริ่มปิดวันนี้
จะเร็วให้จะทำให้เร็วที่สุดครับท่านครับ
ให้เร็ว ค่ะ
โอเค
อืม
ถ้าฉะนั้นผมทวนอีกทีนะครับคุณสรวงศ์อย่างแรกเลยก็คือเราจะปิดเว็บเที่ยวไทยคนละครึ่งเราจะปิดแอป
ครับ ครับ
Amazing Thailand แล้วก็ให้คนที่จะประสงค์จะขอรับสิทธิ์
ครับ
ไปแจ้งความประสงค์ผ่านแอปทางรัฐแทนถูกต้องไหมฮะ
ใช่ครับถ้าเปิดกลับมาก็น่าจะเป็นแบบนั้นเลยครับ
ถ้าเปิดกลับมาก่อน
โดยไม่ต้องไปยุ่งกับตัวแอป
ไปโยง
ไทย ID อีกแล้วถูกไหมฮะ
ไทยไอดี ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับถูกต้องครับเพราะถ้า ID เนี่ย
อ๋อใช้แอปทางรัฐเป็นตัวยืนยันตัวตนแทนอืม
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ
อืม
จะปิดตั้งแต่วันนี้เลยใช่ไหมไอของเดิมไอเว็บกับแอปเดิมนะฮะ
ก็หยุดอะยังไม่ลงทะเบียนไม่ได้ใช่ไหมคะชั่วคราว
ตั้งแต่วันนี้เลยฮะ
คนที่จะลงทะเบียนใหม่ยังลงทะเบียนไม่ได้ครับ
ยังลงไม่ได้เลย
ใช่ครับแต่จะไม่ให้กระทบกับคนที่ลงทะเบียนเสร็จแล้วแล้วต้องการจะจองโรงแรมครับ
อ๋อในขั้นตอนจองแรงเขาทำได้ถ้าเขาผ่านกระบวนการยืนยันตัวตนไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
อ๋อครับ อ๋อ
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อชัดเจน
ครับครับทีนี้ประสงค์จะรับสิทธิ์ประชาชนจะไปแจ้งความประสงค์ผ่านแอปทางรัฐได้ อีกกี่วันข้างหน้าครับ
จะพยายามให้เร็วที่สุดครับพี่ดนัยครับเพราะว่า
จะกลับมาใช้เร็วสุด
โอเคโอเค
คือมันต้องมีการ transfer ข้อมูลไปที่แอปทางรัฐครับผม
อ๋อใช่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 
อ๋อต้องถ่ายโอนข้อมูลให้มันเชื่อมโยงกันอ่ะงั้นเข้าใจ
ต้องใช้เวลาต้องใช้เวลา
ใช่ครับใช่ครับ
โอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
ได้ค่ะขอบคุณนะคะท่านรัฐมนตรีคะ
กราบขอบพระคุณครับพี่ครับกราบขอโทษพี่น้องประชาชนอีกครั้งครับ
ได้ค่ะขอบคุณนะคะคุณสรวงศ์เทียนทองค่ะ
ครับขอบพระคุณครับ เออ